สวัสดีครับชาว Clash of Clans ทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมบัตและเยียนะครับกับบ้านคนเถื่อน โอเควันนี้เราก็เดี๋ยวมาเก็บโบนัสดาวนะครับก่อนที่บ้านเราจะอัปเกรดเสร็จนะครับนี่ เหลืออีกแค่10นาที43วิเท่านั้น โอเคระหว่างนั้นเราเดี๋ยวเราไปรอ แบบว่าหาปล้นดีกว่าก่อนที่มันจะเสร็จนะเราได้มีตังลงมาอัพเลยนะตอนนี้ตังเราน่าจะไม่พอนะครับ เดี๋ยวเราเช็คทหารก่อน ว่าวันนี้เราจะต้องปล้นให้ได้5ดาวนะครับเพื่อโบนัสเพราะไม่รู้ว่า ขึ้นบ้านปุ๊บ เราจะมีโบนัสดาวอีกหรือเปล่านะ ก็ไม่แน่ใจนะครับ ถ้ามีปุ๊บผมก็จะตีต่อแต่ถ้าไม่มีก็ พอแค่นี้เอาของลงอย่างเดียวก่อน <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มตีกันเลย อันนี้ก็จะขึ้นเป็นบ้าน9แล้ว เดี๋ยวบ้าน9เราน่าจะอยู่นานเลยครับเพราะว่าน่าจะอัพหลายอย่าง อันนี้โรงวิจัยเราก็ยังไม่ได้เต็มเลยนะ ขาดนี่นะน้ำม่วงยาพิษ ยา อะไรนะทางกำแพงแล้วก็ healer เราอัพไปไหมอัพไปก็ได้นะเพราะว่า ทหารเราก็จะมีแค่2ตัว แต่ถ้าเกิดเรามีเวลาเราก็จะอัพนะ แต่ถ้าเกิดยังไม่มีเวลาก็ อัพคนเถื่อนก่อน อย่างน้อยผมจะเน้นคนเถื่อนเป็นหลักแล้ว ส่วนน้ำยาครับอัพปกติไปเลยครับ ส่วนผู้กล้าก็เอาหมดทุกคนครับต้องเอาลงอยู่แล้วครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่ม หาบ้านตีกันก่อนเลยเพื่อเก็บโบนัสกันครับ เราจะตีให้ได้5ดาวก่อนที่บ้านจะขึ้นนะ ไม่งั้นเราจะ ยังไงอ่ะเขาเรียกว่า หรือเราจะรอให้เป็นโบนัส4เท่า แต่ผมกลัวถ้าเกิดเราขึ้นบ้านปุ๊บแล้วเราได้โบนัสอีกรอบไง ได้ตีดาวอีกรอบนึงมันก็จะคุ้มกว่า หรือว่าถ้าเกิดเราตีรอบนี้หมดมันก็คือหมดไปเลยนะ ต้องรอวันพรุ่งนี้ปะ ไม่แน่ใจไม่เคยขึ้นบ้านตอนที่แบบว่า กำลังตีด้วยเลย แต่เราจะเจอบ้านง่ายหรือเปล่าเท่านั้นเองอะไร หรือเราจะตีไปเลยหรือเราจะไปบูทน้ำยาด้วยนะผมว่าผมบูทน้ำยาเลย ไหนๆเราก็ตีแล้วก็ตีเก็บตังค์ไปด้วยเลยครับ มาดูยังไงครับนี่ไอเทม อ้าวไม่มีหมด อ๋อนี่ไงเรารับได้1ขวดจัดไปครับลุย ใช้เลยใช้เลยครับ ใช้เล่นไปครับวันนี้ ตีไปเลยครับ ผมว่าผมเลือกตีบ้านไปเลยดีกว่าอันนี้ประมาณนี้ โหแล้วไม่พังนะครับ ต้องใช้ถึงก็4ขวดทีเดียวครับโอเคแต่ไม่เป็นไร4ขวดเราก็ยอมครับ จัดไปหมูโอ้โหมีตัวนี้นี่ว่า แล้วทหารแคร์ลืมล่อนะโอเคไม่มี เกือบปิดไปแล้วนะทหารแคร์ลืมเช็คเอีย เดี๋ยวเข้าทางระเบิดกันเลย หมูเราก็สับสนนิดหน่อยครับ โอเคโดนระเบิดไปโห แย่อยู่นะ ตอนนี้ผมว่าผมจะตัดสินใจเปลี่ยนสาย เราจะไม่เอายาใส่ฟ้าไปดีไหม เปลี่ยนเป็นยาฮิวแทนไหม คุณผู้ชมคิดว่าไงครับ ว่าจะ work กว่าไหม เพราะว่ายาฮิวก็จะได้ฮิวหมูฮิวแบบพวก ทหารเราได้นะเวลาโดนโจมตีอย่างเงี้ย คือสำคัญเลยถ้าเกิดแบบฮิวหมูได้ก็น่าจะดีนะครับเพื่อหมูไม่ตายอะไรเงี้ย แต่อันนี้เราจะได้2ดาวหรือเปล่าเนี่ยอย่างน้อยขอสัก2ดาวได้ไหมเพื่อน ขอเจาะทางด้านนี้นะครับ โอ้แต่ก็ยากเลยนะ เพราะว่ากว่าจะเจาะเข้ามาแล้วก็บ้านเขาเป็นวงกลมอย่างนี้นะ ก็จะเดินรอบหน่อย เดี๋ยวเราต้องพยายามบูทดักนะเก็บคิงไว้บูทตอนที่เข้าบ้านนะไม่รู้จะได้หรือเปล่าโอ้แล้วโดนปืนโคกยิงแล้วด้วยตอนนี้ ยิงมาตรงไหนโอเคหลุดพ้นอยู่ เดี๋ยวรอให้ตีรอบนี้เสร็จเราก็จะบูทคิงเลยเพื่อคิงจะเข้าไปที่บ้านนะ ไม่รู้เข้าหรือเปล่าเจาะบ้านอยู่สวย กำแพงบ้านแตกก่อนโอเคเข้าไปตีบ้านให้หมด เราได้2ดาวอยู่นะครับผมตอนนี้ เราก็จะทำเปอร์เซ็นต์ให้ได้มากที่สุดไปด้วยครับ เพื่อที่จะได้ถ้วยเพิ่มมาอีกหน่อยหรือเราจะไปลดถ้วยก่อนนะ เอาทหารไปปล่อยลดถ้วยไหมแล้วก็ได้ตีเก็บโบนัส หาโคตรง่ายๆหน่อยครับ เพราะตอนนี้เราถ้วยไม่สำคัญแล้วเนี่ยเราไม่ได้เก็บถ้วยแล้วนะ ความคิดดีความคิดดี สองจิตสองใจเลยนะเนี่ยครับเนี่ย เอาไงดีล่ะครับ เดี๋ยวตีไปก่อนดีกว่า เดี๋ยวปล้นทองเสร็จออกเลยครับ โอเค ยังไงเราเหมือนเราจะปล้นยากนะโอ้แต่เหลือ5 นาทีแล้ว อันนี้เราปล้นมาได้เลยซื้อมาได้เลยครับ เราเรื่อยๆอยู่แล้ว เนี่ยหรือเราจะเป็นสายนี้ไหมเนี่ยเป็นยาฮิวอ่ะ ผมว่าน่าจะ work นะ เดี๋ยวเราไปตีได้โบนัสอีก3ดาวนะถึงจะไม่ทันนะขาดเหลือ5 นาทีแล้ว แต่ถ้าเกิดเราตีไม่เสร็จเราจะกลายเป็น4เท่าอยู่แล้วครับ แต่ผมแค่อยากรู้ว่าดาวมันจะมาใหม่หรือเปล่า ถ้าไม่มาก็ รอวันพรุ่งนี้เลยเสียเวลาเลยนะ แต่ถ้าเกิดมาเลยคือเราปล้นต่อได้เลยคือแบบสวยๆเลย โหยากนะ เดี๋ยวหาบ้านทำ2ดาวให้ได้อีก2รอบเลยไหม หรือก็หาแบบ3ดาวเลย ดูแล้วโหแล้วเหลืออีก5 นาทีเราจะทันไหมเนี่ยไม่เจอบ้านนะบ้านเจอยาก ผมว่าลดถ้วยก่อนเลยดีกว่า แล้วเราเจอบ้านยากนะครับ ลดไปก่อนลดไปก่อนเหลือสัก1,000ผมว่าน่าจะเจอบ้าน7มั่งนะ เดี๋ยวมาดูกัน อย่างนี้เราได้ดาวอยู่แล้วครับ จัดไป อันนี้ฟรีๆกันเลยตีบ้านกันเลยฟรีๆแล้วแคนเขา มีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ โอเคเดี๋ยวเราตัดขอบไปก่อนเผื่อเราตีได้นะครับ ตรงนี้เอาหมูลงเลยครับ แล้วก็ ตัดขอบเลาะไปเรื่อยๆครับ ตรงไหนที่ว่างๆก็ลงไปเลยครับเป็นกับดักแน่นอนครับ โอ้โหแล้วหมูไม่ชอบไอตัวกับดักไอตัวนี้ดิ ไอโครงกระดูกนะ หมูฟรีเลย โอเคเราทำให้ได้อีกดาวหนึ่ง ตอนนี้เราได้มาแล้ว1ดาวครับ โอเคน่าจะพอแล้วเอาทหารลงแค่นี้แหละ น่าจะทำ 50% ได้อยู่ เก็บทหารไว้ตีตาหน้าดีกว่า แล้วตาหน้าเราจะทันไหมเนี่ย1ดาวอะ เร็วๆเร็วๆออกเลยครับ เรารีบไปหาอีก1ดาวดีกว่า อีก2 นาทีทันไหมเนี่ย ทหารก็ผลิตนัวหมดแล้วนะงงหมดแล้วนะ โอเคเราก็ไปลดถ้วยแบบเมื่อกี้แล้วกัน รีบทำเกรดเอ้ยลืมเอาหมูมา2 นาทีทันอยู่ทันอยู่ เราตีแป๊บเดียวอยู่แล้วครับ แต่จะเจอบ้านนานหรือเปล่าเท่านั้นแหละ หรือไม่ก็ตีให้ได้ 50% นะไม่ต้องเอาบ้านข้างในก็ได้ หรือรอดูบ้านง่ายๆนะ ต้องตีบ้าน8อะ ขอบนอกเรายังได้เปอร์เซ็นต์อะ โหแล้วดูไม่เจอบ้านง่ายๆ ยังไงลดถ้วยก็ได้ แล้วไปต่อ จะเหลือ1 นาทีแล้วทันไหม โอเคบ้านนี้น่าจะไหว จัดไป โหไม่พังเลยนะ โอเคหมูไป อาหารแค่ลืมเช็คแล้วนะดีนะไม่มีนะ ไปก่อนเลยครับเอา1ดาวไวๆ ไวๆเพื่อน ถ้าได้ก็ปล้นต่อนะครับโบนัสอะถ้าดาวมันแบบว่ามีดาวให้เก็บโบนัสอีก แต่ถ้าเกิดไม่ได้ก็ ยังไงดี ก็ตีเก็บเงินไปได้ก็ได้นะ เก็บไปเรื่อยๆ เพราะยังไงเราบูททหารไปแล้วไง นั้นเราก็บูทฟรี เพราะเราไม่ได้สนใจช่วยแล้วนะ ช่วยไปเก็บอีกทีนู่นเลยตอนบ้านเป็นซูเปอร์คนเถื่อนเลยครับ ออกเลยไหม ไม่รู้บ้านเสร็จหรือยังเนี่ย ผมกลัวบ้านเสร็จก่อนเนี่ย โอเคผมออกเลยดีกว่า ปึ๊บเราได้โบนัสเรียบร้อยแล้ว โอเคได้โบนัสอีกไหมอีกรอบหนึ่งไหม เพราะเวลาเสร็จทุกครั้งอะผมได้โบนัสต่อนะ มันจะเป็น4เท่าไง ผมอยากได้ไอ้ตรงนั้นไงจุดนั้นไง รอมาลุ้นกันครับ อันนี้เบิกมาใช้รอเลย จะได้ใช้อยู่แล้วครับ อีก15วิเท่านั้นนะครับ ถ้าไม่ได้ก็ จบข่าวครับก็เอาของลงอย่างเดียวก่อน หรือไม่ผมก็เดี๋ยวค่อยมาของลงก็ได้ โอเคนะครับได้ไหมโบนัสดาว ขึ้นมาแล้ว โหแต่ไม่ขึ้นมันดี ถัดไปเจ็บเลยจบเลย ลุงนี้รอตี4เท่าดีกว่า ถือว่าเป็นบทเรียนนะครับ โอเค ถือว่าเป็นบทเรียนไปนะครับ เจ็บเลยเจ็บเลย เจ็บหนักๆเลย คือจะอัพอะไรก่อนดี อันนี้ก็สำคัญ อัพอันนี้แล้วกัน คือเราต้องใช้อัพคนเถื่อนไง อันนี้ก็น่าอัพครับ นะ เอาของลงก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราหาปล้นเอาคีนะ อันนี้เราลงไปครับ เดี๋ยวอันนี้เราน่าจะจัดใหม่แล้วลงไปก่อน เพราะว่าผมไม่น่าจะใช้แผนนี้แหละ บ้านไม่น่าจะจัดแบบนี้แหละ อดเลยอดเลยโบนัสอดเลย <laughs> ว้าวุ่นเลยทีนี้ ผมก็นึกว่ามันเหมือนจะเฮ้ยนี่นานเพิ่งเอาลง เอาแบบ ที่มันเสร็จไวๆลงก่อน พวกกับดักก็ลงได้เลยนะรู้สึกถ้าจะไม่ผิดกำแพงที่ผมเอามาเอาลงตอนที่ ผมว่างแล้วกันนะ อันนี้ทุกคนจะได้ไม่รอ เอาของปกติลงก็พอครับ กำแพงมันต้องเป็นเรียง รูนกับดักกระบงระเบิดเอาลงให้หมด แก้วเลย หง่อยเลยเรา นึกว่าจะได้โบนัสเพิ่มนะ <laughs> เอ้ยอันไหนแล้วทีน้อยๆมั่ง โห3 ชั่วโมงหมดเลย6 ชั่วโมง2 ชั่วโมง2 วัน เรามีเงินเท่าไหร่เอาแพงๆลงไปก่อนเลย ไหนๆเราก็รออยู่แล้ว จัดไป2 วัน วันอื่นเราก็มาเก็บตังค์รอ ครับนี้แหละ เพราะว่ามีแค่ทองแล้ว นี่แต่เก็บ2.5 ล้านเหรอ2.5 ล้านยังไม่น่าจะทัน เอาเนี้ยลงแหละ ก่อนแล้วก็ ช่างวางอีก11 ชั่วโมงค่อยมาอัพ นี่นะปราสาทแคน เราก็ออกไป ปล้นกันอีกสักรอบ2 รอบไป ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เดี๋ยวเอาทหารไปลดถ้วยเลยครับ ช่วงนี้ครับหาบ้านรวยๆเอ้ย อะไรของผม <laughs> อยู่ดีๆก็โยนน้ำยาทิ้งนะ มีดุ้งมีดุ้ง ช่วงนี้ค่อนข้างหลอนค่อนข้างหลอน โอเคเช็คทหารแคนไม่มีจบจัดไป ลุยได้ ปล้นเลยครับ ลงตรงไหนดีนี่ครับ อยู่เป็นกระจุกแบบนี้ เอาเป็นป้อมพมดแล้วกันน่ากลัวสุด โอเครอบนี้เราลองไม่เอาหมูดิไหวไหม คิงบูทเป็นเลเวล30นะครับ เพราะว่าตอนนี้เราเพิ่งขึ้นบ้านมาใหม่ครับทุกอย่างบูทหมด รีบใช้โอกาสนี้เป็นประโยชน์ ลุยเลยครับผม ไหวไหมดูได้ไหวไหม คนบ้าน7ไม่ไหวนี่คือ คุณก็ไม่มีสิทธิ์ปล้นบ้านอื่นแล้ว <laughs> ลองดูลองดู แต่ถ้าเกิดปล้นด้วยคนเถื่อนเพียวๆผมว่าน่าจะทำได้อยู่สำหรับบ้าน7นะสำหรับที่เราตีบ้าน7แบบเนี้ย ได้อยู่แล้วล่ะ โอเค ผ่านอยู่นะ แต่ถ้าเกิดเป็นบ้านอื่นน่าจะแย่ละบ้าน8ขึ้นไปเนี่ยเจอป้อมกำแพงตันเขาหน่อยก็ ใช้เวลาทำลายนานมาก อันนี้ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับ ใช้ได้เลย ผ่านอยู่ผ่านอยู่ หรือเราจะตีครบ 250,000 ไปเลยไอ้ 2,500,000 ไหนๆก็ไหนๆแล้ว รู้สึกหงิดรู้สึกหงิดไปเราไปลดถ้วยด้วยถ้าเกิดเจอบ้าน7ก็ตีเลย ระหว่างที่ลดถ้วยอ้าว มันจะตังน้อยครับลดถ้วยไป วันนี้เราจะปล้นแบบว่าหาทองกับน้ำม่วงเดียวนะ เราไม่เน้นถ้วยแล้วนะครับ ปล่อยลงไปก่อน ระหว่างค้นหา โอเคถ้วย1,000ละ น่าจะดีขึ้น ดีขึ้นกว่าตอนแรก ไม่นั้นก็ลงไปสัก800ไปเลย นั้นน่าจะเจอง่ายจริง เดี๋ยวช่างนะ อีก11 ชั่วโมง เดี๋ยวค่อยเจอกันน่าจะตั้งปลุกไปเลยทั้งนั้นอ่ะ เสียได้ที่โบนัสดาวเราตีครบไปแล้ว ผมคิดว่ามันจะเปิดใหม่เลยไหม มันไม่ใช่มันกลับไม่ใช่มันหลอก <laughs> เกมไม่ได้หลอกเรานั่นแหละหลอกตัวเองครับ แต่ก็ไม่เจอบ้านอื่นเลยนะ นี่เมื่อกี้หลังเมื่อกี้ก็เพิ่งขึ้นบ้านมานะ ยิงเป็นเลเวล20เลย โอ้หลังนี้รวยนะ หาน้ำม่วงอีก500,000อาบ้านนี้พอได้ แต่น้ำยาเราน้อยนะ ลงตรงไหนดีครับ พ่อมด มันมี2ทางนี้ ลงทางไหนดี ทางนี้แล้วกันครับ โอเคน่าจะไหว ลุย หรือเปล่านะหลอกตัวเองว่าเนี่ยว่าไหว เอาหมูลงไปด้วยดีกว่า เพื่อความชัวร์พาไปเลย อ๋อคนเถื่อนเราเป็นเลเวล6อยู่นี่นา นี่ถือว่าโหดอยู่โหดใช้ได้ โอเคเหลือสัก60ตัวบูทไปเลย หมูเราวิ่งวิ่งเพลินๆเลยนะหมูอะ ได้อยู่ครับหมูเรา โดนคิงหวดฟรีไป โหลืมดูไอ้ตัวนี้นะไอเนี่ยคือตัวอันตรายที่สุดแล้วนะ ดูนปลาดิ แล้วอย่างนี้เราก็ฟรีดิครับ โดนปลาตายฟรีเลย โอ้เรียบร้อย โอ้แม่งามคล้ำ เอาคิงโอ้โหคิง ชนอยู่นะครับตอนนี้คิงไม่ได้ชนแล้วโดนปลาปึ้ม ปึ้ม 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 หายหมด สวยอยู่ แต่คิงเราเป็นเลเวล30ไงถึกหน่อยไง จริงๆเราเป็นแค่เลเวลอะไร11 <laughs> ถือว่าโออยู่โออยู่ ขาดอีก300,000นะอยากอัพเนี่ย จากไอเนี่ยทำน้ำม่วงไว้รออัพเลยไง เผื่อผมไม่ได้ปล้นทิ้งไว้ไงแล้วคราวนี้ช่างว่างปุ๊บเราก็จะไม่มีน้ำม่วงอัพไง โอเคไปหาตี จะพูดว่าหาตีสักรอบเอาแล้วลืมเอาหมูมาอีก ยังไงไหวไม่ไหว เอาเลย ลุย เชื่อมั่นในคิงของเรา เดี๋ยวระเบิดดักแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตลงแถบบนนะ เพราะว่าข้างในมันอันตราย คิงเริ่ม เลือดเริ่มโลแล้วคิง โอเคตอนนี้ตอนสุดท้ายแล้วกันครับปล่อยหมดเลยครับ เดี๋ยว ค่อยว่ากันทีว่าผมจะปลุกขึ้นมาปล้นต่อหรือยังไงครับ อีก11ชั่วโมงนะน่าจะตอนเช้าเลยเจอกันเช้าตอนเช้าผมน่าจะ ปล้นสักตาสองตา แล้วส่วนตอนเย็นค่อยมาคลิปลงนะครับ เหมือนเดิมครับเหมือนเคย ไหวเฉย เอาแล้วเพื่อนอ้อมมาทำไมครับไม่ตีป้อมธนูเหรอครับโอ้โหคนเถื่อนชุดนี้ ถือว่าแจ่มแมว <laughs> เอาโหใกล้ๆไม่เจาะนะนั่นเลยอ้อมมางี้ very good คนเถื่อนบอกเลยว่า very good เพื่อนก็ตีวอลลี่กันไปครับส่วนเรา ขอขึ้นบ้านก่อน โอเคมันจบแล้ววอลลี่เอ้ยไม่ใช่บ้านคนเถื่อน เนี่ยติดวอลลี่ซะแล้วล่ะ โอเควันนี้บ้านคนเถื่อน น่าจะมีประมาณนี้ครับเวลาก็ยาวเหยียดแล้วโอเคครับวันนี้ผมก็จะขอตัวลาไปก่อนนะครับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับโอเคครับขอให้มีความสุขกับการรับชมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย